เอาละ เรามาคุยกันเรื่องงานดีกว่านะคราวนี้ สามคนนี้เป็นเจ้าพ่อหมายเลขหนึ่งของเมืองไทย และพวกมันจะมีการประชุมเพื่อยุติความขัดแย้งกันในเดือนหน้า เพราะฉะนั้นแล้วพ่อจะจัดทีมออกเป็น3ทีมด้วยกัน ทีมแรกก็คือสายสมรจัดการกับเจ้าพ่อหมายเลขหนึ่ง ส่วนทีมที่สองจัดการกับเจ้าพ่อหมายเลขสองจันดาราและอินทา ส่วนพร จัดการกับเจ้าพ่อหมายเลขสาม และถ้าหากว่างานนี้สำเร็จไปได้โดยดี พ่อมีรางวัลพิเศษให้กับพวกเธอทุกคน
แล้วงานเนี้ย ใครจะเป็นหัวหน้าทีมคะ
ก็ต้องพี่แหวนนะสิ จะมีใคร
ใช่ แหวนจะเป็นหัวหน้าทีม และคอยแจกงานให้กับพวกเธอทุกคน
อุ๊ย
ตกใจเหรอครับคุณลิลลี่
ก็ใช่น่ะสิ มาเงียบๆอย่างเงี้ยนึกว่าผีหลอก
เดี๋ยว
มีอะไร
คุณรู้ไหม ว่าเมื่อก่อน ผมเคยคิดว่าพี่สาวผมเนี่ย เป็นมือปืนที่สวยที่สุด แต่ตอนเนี้ย ผมขอถอนคำพูดเลย เพราะว่าคุณ เป็นมือปืนที่สวยที่สุดในโลก
ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
เดี๋ยวครับ
ถ้าจะชวนฉันไปกินข้าวแล้วก็ ฉันไม่ไป
อ้าว ทำไมล่ะครับ
ก็ฉันยังไม่ชอบนาย เอาไว้ให้วันไหนที่ฉันชอบนาย ฉันก็จะไปกับนายก็แล้วกัน
ฉันพนันได้เลย ว่าในอีกไม่กี่วันนี้ เธอ จะต้องชอบฉัน
ฉันจันดารา
เราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า ฉันรู้สึกคุ้นหน้าเธอ แต่จำไม่ได้ว่าที่ไหน
ฉันไม่เคยรู้จักเธอ
พิซซ่ามาแล้วจ้า นี่กำลังร้อนๆเลย พี่แหวน พี่แหม่มกำลังร้อนๆเลยนะ หน้าเฮาเอียนด้วย อ่ะ พี่แหวน
ไม่
พี่แหวน พี่เป็นอะไรอ่ะ เห็นนั่งนิ่งตั้งแต่กลับมาจากบ้านพ่อแล้ว
พี่กำลังคิดว่า พี่เคยเจอนางจันดารามันที่ไหน พี่นึกไม่ออกว่าพี่เคยเจอมันที่ไหน
เขาอาจจะเคยมาซื้อดอกไม้ที่ร้านเราก็ได้
นั่นน่ะสิ ฉันว่าพี่อย่าไปคิดให้เปลืองสมองเลย ถึงพี่คิดออกไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับเราหรอก
แต่พี่มีความรู้สึกว่า นางเนี่ย มันไม่ค่อยเป็นมิตรกับพวกเราเลย พวกแกว่าไหม
อันนั้นนั่นแน่ พอมีคู่แข่งเขาหน่อย กลัวจะเสียตำแหน่งลูกสาวคนโปรดของพ่อเซ่
จะบ้าเหรอพี่ไม่ได้คิดอย่างนั้นซะหน่อย
แต่น้องชายเขาก็หล่อดีเหมือนกันนะพี่
นี่ลิลลี่ พี่ขอสั่งห้ามแกเลยนะ ห้ามไปยุ่งกับไอ้อินคา
ทำไมอะพี่แหวน ฉันว่าเขาไม่มีอะไรหรอก
แต่พี่บอกว่าห้ามยุ่งก็คือห้ามยุ่ง เข้าใจไหม
ค่ะ
พี่แหวนนี่ก็คิดมากไปได้ กลัวนู่นกลัวนี่ไปหมด มีหน้าถึงได้อยู่เป็นสาวแก่แบบเนี้ย
นั่นนะสิ ฉันว่าพี่แหวนอะระแวงคนมากเกินไปอะ
เออลิลี่ แต่พี่ก็เห็นด้วยกับพี่แหวนนะ เรื่องไอ้อินคา พี่ว่าแกอย่าไปยุ่งกับมันเลย นอกจากว่าแกอยากจะมีผัวเป็นมือปืน
พี่แหม่มมากฉันแค่พูดเล่นไม่ได้คิดจริงจังเลยซะหน่อย เซ็งจริงเลย เฮ้ย
พี่เสือครับ
อืม
เดี๋ยวผมเข้าไปที่หน่วยแป๊บนึงนะพี่แล้วก็คงจะไม่กลับมาแล้วนะครับ
อืม
พี่
อืม
พอดีว่าวันนี้เป็นวันเกิดไอ้หมูเล็กอะครับแล้วมันฝากผมมาชวนพี่ไปด้วยอะ
ไม่เอาอะ ตั้งใจว่าจะอ่านหนังสือเล่มนี้ให้จบก่อน
อันนั้นนั่นแน่ อ่านหนังสือเล่มนี้ให้จบ
นี่แสดงว่าพี่เสือเนี่ย กำลังอยากจะค้นคว้าหัวใจของเจ้าของหนังสือใช่ไหมครับ
ไอ้บ้าแกจะรีบไปไหนก็ไปเลยไป
ได้ครับพี่ อย่าเครียดให้มันมากนะพี่เดี๋ยวเจอกันครับ
โอเค ผู้หญิงยามที่ขาดอิสรภาพ หรือถูกเก็บกด มักจะแสดงออกถึงความก้าวร้าวดุดัน ไม่ยอมใครจนถึงขั้นหยาบคาย สงสัยแม่มือปืนสาวนั่น คงขาดอิสรภาพนะ ถึงได้เก็บกดขนาดนั้น
จากนี้ไปชีวิตของเธอทั้งสามคนเป็นของฉัน ฉันจะเป็นผู้กำหนดเองว่า เธอสามคนจะอยู่หรือไป
หมายความว่าสักวัน พ่อจะให้อิสรภาพกับพวกเราเหรอคะ
ใช่ สักวัน ฉันจะให้อิสรภาพกับเธอทั้งสามคน
สักวัน
ใจอะไรด้วย
พี่
เฮ้ย ไงวะ แหมชาวแก๊งมันครบเลยนะ
พี่เสือวะ
โอ้ยขานั่นน่ะแก่แล้วเลยให้อยู่เฝ้าร้านไง
พี่เสือนี่ยังไงวะ ลูกเมียก็ไม่มี
ใช่
ผู้หญิงก็ไม่เที่ยว หรือว่าพี่เสือแกจะเป็น โต๊ะสวยวะ
แต่ก็ไม่แน่นะเว้ยแต่ว่าฉันเมาส์ไปเลยนะนี่เอ้าฉันเห็นเด็กผู้ชายมาป้วนเปี้ยนแถวร้านอยู่เหมือนกันนะเว้ย
จริงวะ
หรือว่าจะเป็นตุ๊ดตุ๋ยจริงวะ
เฮ้ย
ชัวร์ชัวร์แน่นอน
เฮ้ยเอ็งมองอะไรวะ
เฮ้ย ข้าแอบเหลือบเห็นลูกวางน้อยกำลังเล็มย่าง เดี๋ยวข้าจะโชว์เหนือเว้ย เดี๋ยวจะพามานั่งโต๊ะเราให้ดู นะ
ค่ะเท่าไหร่คะ
340 บาทครับ
อ๋อเดี๋ยวครับ สองแก้วนี้เนี่ย ผมขออนุญาตเลี้ยงได้ไหมครับ
คุณเป็นใครอ่ะ
คุณจะเรียกผมว่า จอร์จก็ได้ครับ
แต่ฉันไม่เคยรู้จักคุณนะคะ
โธ่ใจคอคุณเนี่ยจะไม่เปิดใจรับเพื่อนใหม่แบบผมดูบ้างครับ
แหม คุณจอร์จเนี่ยคารมคมคายนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นดีเจที่คลื่นวิทยุไหนเหรอคะ
เปล่าหรอกครับ แต่ว่าผมเนี่ยเป็นเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์นะครับ
อุ้ย เก๋จังเลยนะคะ
ครับ สรุปว่า คุณจะให้ผมเลี้ยงเครื่องดื่มใช่ไหมครับ
ก็ได้ค่ะ
ไอ้น้อง1,000ไม่ต้องทอน
คุณครับ
ขอบคุณมากนะคะที่เลี้ยง
ไอ้ หน้าตาก็สวยดี ดูท่าทางจะหนังเหนียวไปนิด ไอ้น้อง ตังทอน แหมทำเงียบเลยนะ เร็วๆเลยเร็วๆ
อะไรพี่แหม่ม ไปเอาเครื่องดื่มแค่เนี้ยไปซะลืมเลย
นี่ ถึงจะนานหน่อยแต่สองแก้วเนี้ยฟรีนะยะ
ทำไมอ่ะ อย่าบอกนะว่าไอ้บาร์เทนเดอร์มันชอบพี่อ่ะ คนไหนอ่ะเดี๋ยวฉันจะไปเอามาอีกสองแก้ว
นี่ไม่ใช่ ที่ฉันพูดหมายถึง ฉันมีหนุ่มมา offer อยาก
หนุ่มไหนอ่ะ หล่อหรือเปล่าอ่ะ
นู่นคนนู้นคนที่นั่งตรงหัวมุมนั่นน่ะคนที่ใส่เสื้อสีเขียวอะ
ไหน
เห็นไหม นั่นไงนั่นไง เสื้อเขียวอะ
ฮะไอ้ลิงนั่นเหรอ
เขาไม่ได้ชื่อลิงเขาชื่อจอร์จ
โอ้ยทำไมเป็นเสอะเลี้ยง
นี่แกจะไปไหนอะ
พี่อยู่เฉยๆเหอะเดี๋ยวฉันมา
ผู้หญิงสมัยนี้นะเว้ย ร้อยทั้งร้อยนะ ถ้าแกมีตังเลี้ยงดิ้งเขาสักดิ้งสองดิ้งนะเว้ยขี้ค้านเดี๋ยวก็เดินตามแกมาแล้ว โอ้โห
ขนาดนั้นเลย
แกว่าจริงไหม
จริงว่ะ
อะไรวะ ทำไมเชื่อง่ายอย่างนี้วะ
ที่บอกว่าร้อยทั้งร้อยเนี่ยคงไม่ได้หมายความถึงฉันหรอกนะ
นี่คุณ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะ
ฉันเอาเครื่องดื่มมาคืนคุณ แล้วอยากจะบอกให้รู้ว่าเราไม่ใช่ไก่ ถ้าอยากจะจับไก่แล้วก็ไปจับที่สี่แยกนู่นไป
จอร์จ ใครวะ
โอ้ยจะใครซะอีกแล้ว ก็หล่อนนะมาชอบข้าเว้ยแต่ข้าไม่เล่นด้วย เดี๋ยวคอยดูนะเว้ยเดี๋ยวข้าจะไปตบด้วยปากกระชากด้วยลิ้นสักถาดสองถาด
เฮ้ยไอ้
ไอ้จอร์จเขาเป็นผู้หญิงนะเว้ย
ไปพี่แหม่มไปกินที่อื่น
อ้าวทำไมอ่ะ นี่อย่าบอกนะว่าแกไปมีเรื่องเขาอีกแล้วอ่ะ
พี่ไม่รู้อะไรอย่ามาพูดหน่อยเลย
ไปก็ได้แล้ว
เดี๋ยว นี่คุณ อยู่ๆคุณคิดจะเดินไปด่าผมคุณก็ไป แล้วคุณคิดจะกลับคุณก็กลับอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใครไปด่าแก ฉันเพียงแค่จะไปบอกแกว่าถ้าแกอยากจะจับไก่ก็ให้ไปจับที่อื่นเพราะฉันกับพี่สาวฉันไม่ใช่ไก่อย่างที่แกคิด
ลิลลี่
ผมก็ไม่ได้ว่าคุณเป็นไก่นี่ แต่ว่าการกระทำของพี่สาวคุณมันเหมือนต่างหาก
ฮะ นี่คุณว่าฉันเป็นไก่เหรอ
ผมไม่ได้พูดอย่างนั้น แต่คนอื่นที่เขามาเที่ยวเนี่ยเขาอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้
แกนี่มันเลวจริงไอ้นายกระจัวไป
เดี๋ยว
ทำไมอยากจะโดนอีกสักถาดเหรอ
เชิญ พี่ โอ้ย โอ้ย หญิงบ้าเลยว่ามือหนักชะมัดเลย เสียศูนย์เลยเรา
นี่แกรู้จักเขาเหรอ
ทำไมจะไม่รู้จักก็ไอ้ลิงเผือกที่อยู่ร้านซ่อมหนังสือนะสิ
ฮะ ร้านเดียวคุณเสือนะ
ใช่
โอ้ยทำไมแกไม่บอกฉัน ฉันไม่น่าไปตบเขาเลยอะถ้าเผื่อว่าเขาไปบอกคุณเสือแล้วฉันจะทำยังไง
ฉันว่าพี่อย่าไปยุ่งกับพวกมันหน่อยเลยดีกว่าสวยๆอย่างพี่อะหาผู้ชายดีๆกว่านี้ได้ตั้งเยอะ